โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่อยู่กับผมเองครับ ก็คือวันนี้ผมจะมาแบบมีข่าวน่าจะวันนี้เลยแหละ ก็คือแบบประมาณว่าแบบ ทุกคนหรือหลายๆคนอ่ะ ที่เติม Robux ของ ก็เลยแบบข้างนอกอ่ะ ข้างนอกเว็บไซต์ตัวของเกมอ่ะ ก็คือแบบเติมตามเว็บตามอะไรเงี้ย เออ มันก็จะแบบโดนแบนกัน ก็จะมีมาตั้งแต่ประมาณวันนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่ากี่โมง มันจะขึ้นให้ดูนะ มันโดนแบนมันจะประมาณนี้ แต่ผม ID นี้ผมก็เคยเติมไปแล้ว เติม Robux น่าจะเป็นเว็บม่วง เว็บม่วง ใช่ใช่เดี๋ยวผมโชว์ประวัติให้ดู เออ ก็ประมาณนี้ ผมก็เคยเติมไปแล้ว ก็คือ ก็ยังไม่ได้โดนอะไรนะ ก็สำหรับคนที่โดนแบน ถามว่าจะได้กลับคืนมาไหมหรืออะไรไหมก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจครับ ต้องรอทาง Roblox เหรอทาง Roblox หรือทางอะไรประกาศมาอีกที หรือแบบพวกที่โดนแบนไปก็ผมก็จะไปตามดูตามเพจ Facebook อะไรเงี้ย มันก็จะมีข่าวให้ตามเรื่อยๆ ที่ผมรู้มาก็รู้มาจากเพจ Facebook เลยนะเนี่ย ก็แบบ <laughs> มาแบบ เออผมยังไม่โดนแบนอะไรเงี้ย เอออะไรประมาณเนี้ยครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ อยากมีอะไรอัปเดตมาเดี๋ยวจะมาให้ดูต่อแล้วว่า <laughs> จะลุ้นดูว่าผมจะโดนแบนไหม เออ ก็ประมาณนั้นแบบอยากโชว์ตึงไง ตอนนี้ยังไม่โดนไง แต่ไม่รู้ว่าอีกกี่วันหรือแบบอีกนานไหมกว่าจะโดน <laughs> ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ